มันไม่มีอะไรที่เรียบง่าย มีความคิดเนี่ยเข้ามาแทรกเข้ามาบอกให้อาจารย์พูดเรื่องนี้นะคะว่าไอ้ที่น่ากลัวกว่านั้น จะเรียกว่าน่ากลัวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าในอนาคตพวก robot พวก AI ทั้งหลายมันจะมีโอกาสที่เป็น self aware ที่จะรู้สึกตัวเองได้ ตอนนี้เรา treat พวก robot พวกนี้ อย่างพวกเนี่ยไอ้เครื่องดูดฝุ่น robot เนี่ยโหมันช่วยดีจังเลย ดูดไปไม่เคยบ่นเลย ไม่บ่นเลยสักคำดูดเสร็จมันกลับบ้านชาร์จตัวเองไม่บ่นซึ่งมนุษย์เราทำไม่ได้ ฉะนั้นตอนนี้นะมีแต่เรื่องของ robot นะทำนู่นทำนี่อะไรพัฒนาเมืองจีน ญี่ปุ่นเนี่ยพัฒนาเรื่อง robot เนี่ยไกลมาก แล้วพัฒนาเนี่ยถึงขนาดไอ้ตัวข้างนอกเนี่ยนะจับแล้วเนี่ยเหมือนกับจับผู้หญิงเลยมีเนื้อหนังมังสาเลย บางคนแต่งงานด้วยซ้ำอย่างโซเฟียเนี่ยโซเฟียที่อาจารย์เคยพูดอันนั้น generation ที่1นะตอนนี้เขาพัฒนาเป็น generation ที่เท่าไหร่แล้วที่เท่าไหร่แล้วแล้วก็ซาอุดิอาราเบียเนี่ยเขาไม่ได้ให้สิทธิผู้หญิงของเขามากเท่ากับให้โซเฟีย เราเข้าใจไม่ได้ละให้ citizenship เขาให้ความเป็นประชากรเขาให้อะไรต่ออะไรกับเขาแล้วมันพัฒนาเนี่ยไปจนทั้งมองแทบจะไม่ออกแล้วว่ามันเป็น robot แล้วมันจะมาถึงจุดหนึ่งที่ robot พวกนี้เนี่ยมันจะมีธาตุรู้ที่ self aware มันรู้สึกตัว มันรู้สึกตัวได้ แล้วถึงจุดนั้นเราไงต่อ อย่างที่เขาถ่ายทอดกันในฮอลลีวูดหรือเปล่า ว่ามนุษย์เนี่ยก็จะกลับกลายมาเป็นทาสของพวก robot เป็นไปได้ไหม หนังบางเรื่องนะที่เกี่ยวกับ robot เนี่ยน่ากลัวมากเลย ฉะนั้น I don't know อาจารย์ก็มาสรุปมาประสานมาสรุปเนี่ยให้พวกเราฟังเท่านั้นเอง ในความคิดเนี่ยของยูวาล ฮารารีคนนี้เนี่ยเขาคิดลึกเขาคิดได้ลึกซึ้งทีเดียว แล้วก็คิดได้เนี่ยประสานอะไรต่ออะไรเนี่ยได้กว้างไกล แต่สิ่งเดียวที่เขาไม่ได้ประสานคือถึงแม้เขาทำสมาธิเนี่ยไปคอร์สเนี่ย30 วัน 60 วัน แต่เขาไม่ได้พูดเรื่องนิพพานเลย แต่อาจารย์จะพูด